คลิปนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ พาทุกคนมาชมที่ดินเปล่านะคะ เหมาะสำหรับทำธุรกิจ ทำโครงการบ้านจัดสรร ซื้อไว้เก็งกำไร หรือว่าจะซื้อไว้ทำการเกษตรก็ได้ค่ะ แปลงนี้เนื้อที่รวม 8 ไร่ 2 งาน 15 ตารางวา ตั้งอยู่ที่ตำบลบางพระครู อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ติดกับถนนสาย 3013 นะคะ เป็นเส้นทางไปตลาดบ้านโคกช้างค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตรค่ะ อยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมนครหลวงนะคะ ระยะทางประมาณ 3.5 กิโลเมตร แปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ในเขตผังเมืองสีเหลืองค่ะ สามารถสร้างโครงการบ้านจัดสรรประเภทบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ สร้างเป็นอาคารพาณิชย์ หรือว่าเป็นที่ดินแบ่งขายได้เลยค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะ มีหมู่บ้านขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วค่ะ เป็นแหล่งชุมชนพักอาศัยนะคะ แหล่งธุรกิจของบ้านโคกช้างเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็แวะเข้าไปเยี่ยมชมที่ดินได้เลยค่ะ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็คือติดถนน 132 เมตรค่ะ เป็นถนนคอนกรีต4เลนนะคะ เส้น 3013 วิ่งระหว่างตำบลบางพระครูไปบ้านโคกช้าง แปลงนี้นะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ อีกด้านยาว 432 เมตร ฝั่งซ้ายมือยาวเพิ่มอีก 331 เมตรค่ะ ส่วนความกว้างของแปลงนะคะ กว้างอยู่ที่ 20 เมตร บริเวณความกว้างของแปลงตรงนี้นะคะ จะติดกับซอยโคกช้าง 10 ด้วยค่ะ แปลงนี้เรียกว่าทำเลดีนะคะ อยู่ใกล้กับแหล่งชุมชนพักอาศัยนะคะ สามารถซื้อไว้เก็งกำไรทำการเกษตรได้เลยค่ะ ส่วนทำเลนะคะ ก็อยู่ติดกับถนนคอนกรีต4เลนนะคะ ทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ แล้วก็อยู่ห่างจากตำบลบางพระครูนะคะ ระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตรค่ะ อยู่ห่างจากถนนสาย 33 นะคะ ระยะทางประมาณ 3.5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ แปลงนี้เจ้าของตั้งขายราคาไร่ละ 1 ล้านบาทค่ะ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ต่อรองราคานะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ